สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนนะครับ การใช้ xpangya คร่าวๆนะครับ คือ อ่ามันจะมีปัญหาที่ว่าพอตีดังไปแล้วเนี่ย ลูกมันเด้งหลุมบ้าง ไม่ถึงหลุมบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าทำยังไงครับ แล้วก็แก้ปัญหายังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ระยะไปปกติเลยนะครับ สองเก้าห้าจุดเจ็ดสอง นะฮะ ลบ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ อ่ะ ลมแล้วก็ใส่ไปห้า วัดองศาปกติเลยครับ เดี๋ยวผมจะรอให้นี่มันกลางก่อน ปึ๊บ อ่ะ ติ๊กตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตรงเนี้ย สมมติผมใส่สปิน สามสิบ เนาะ อ่ะ ไม่ใช่กดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กดสปิน สามสิบ ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แบบนี้ ให้เรากดคำนวณตรงนี้นะครับ ปั๊บ อ่า ไม่สามารถตีได้ ถ้าอย่างนั้น อ่ะ กินยาหน่อยหนึ่ง อ่ะ ผมจะเลือกไปตีแบบใช้ใช้เกรดหนึ่งเกรดนะฮะ โอเค ลอง ลองกดปุ๊บ อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นผมเอาเป็นโทมาฮอคแล้วกัน อ่ะ นะฮะ อ่ะ เราจะเป็น สามสิบ เรากดแบบนี้ไม่ได้นะครับ เรากด เอ เอ็ม ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ อ่า ลูกกอล์ฟมันจะเด้งไปนะครับ อ่า ไม่ใช่ลูกกอล์ฟ ซี ไอ ตัวเมาส์เนี่ย พอกดปุ๊บ ตัวเมาส์เนี่ยมันจะเด้งมาตรงลูกกอล์ฟ เพื่อที่จะให้กดสปินอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งจริงๆ สปินที่จะต้องยิงจริงคือสปิน ยี่สิบหก นะครับ ที่โปรแกรมคำนวณมาให้นะครับ อ่า อ่า เรากดไปปั๊บ อ่า มันจะได้สปิน ยี่สิบหก ปุ๊บ เรากดคลิกที่ลูกกอล์ฟหนึ่งทีนะครับ ก็คือว่าห้ามเคลื่อนเมาส์ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ มันจะเด้งมาที่ตรงนี้ แล้วก็กดยี่ อ่ะ กดทีนึง อ่ะ มันจะได้สปิน ยี่สิบหก ละ แบบนี้นะครับ อ่า หรือบางที บางคนอยาก อ่า อยากจะยิงสปิน สามสิบ แบบทำยังไง ก็ติ๊ก auto caliper ออกนะครับ แต่ถ้าติ๊กออกเนี่ย เวลาไอโปรแกรมมันบอกคาลิเปอร์ตรงนี้มันจะไม่ตรงครับ นะดูนะ ปุ๊บ อ่า มันจะได้สปิน สามสิบ แต่ว่าคาลิเปอร์ สองหกเจ็ดจุดหก เนี่ย มันจะไม่ได้ดิ อ่า มันจะได้ สองเจ็ดหกจุดเจ็ด อ่า มันก็จะไม่ตรงครับ ดังนั้นผมแนะนำให้ติ๊ก auto ไว้นะครับ ผมแบบนี้นะครับ อ่ะ กดไปเลยปุ๊บ แล้วกดสปิน ยี่สิบหก อีกรอบหนึ่งปั๊บ อ่า แต่ถ้ากรณีของคนอื่นที่เขาไม่ พอกดปุ๊บ แล้วไอ้มันไม่มานะครับ ต้องมาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ มาที่ตัวเกมนะครับ ติ๊ก cursor option ตรงนี้ติ๊กออกไปนะครับ นะ ตอนแรกมันจะติ๊กถูกใช่ไหมอ่า ถ้าติ๊กถูกปุ๊บดูนะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะพอกด เอ เอ็ม อ่ะเมาส์ไม่เด้งให้นะฮะ ดังนั้นเราต้องกลับมาติ๊กออกไปนะครับ อ่า เมาส์มันจะออกไปข้างนอกได้นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมได้นะครับ แบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราลองมายิงดูนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็โทมาฮอคไม้หนึ่งเนาะครับเนาะ ออกลายแบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ยิงเลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบจุดศูนย์ สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า นี่มันก็จะบินลงพอดีเลยเป๊ะๆนะครับ โอเค สำหรับทิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ